คิดว่าขนหมาร่วงไปในหน่อไม้เมื่อกี้หยิบมาดู <laughs> ยังไม่เจอหมาลืมไป <laughs> ลืมไปว่าเพิ่งโกนให้มัน
เออมึงตัดมึงตัด
เพราะว่าขนอะไร
เออ
ของมึงปะเนี่ย
เจ้าโก
ทั้งหยิกทั้งงอก ถ้าหยิกใช่ปะ
ใช่
ไม่สองโลได้แค่นี้แหละ ปลาร้าไปเอาอันนี้มา
อะไร
ผงปรุงรสแล้วก็ผงนัววันนี้มีข้าวเหนียวนะจ๊ะ นี่ การจะให้มันคม
มึงก็ทำดีๆนั่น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 
กูมันเซียนอยู่แล้ว
โอ้ย
นี่ดู
เออเดี๋ยวก็ล่วงใส่หัวกู
อย่าเล่นข้าวเขาด่ามาแล้ว
เออ
แฮชแท็ก
คืออะไร
ดำกับบิ๋มเล่นข้าว
เขาเหลงไอ้
อะไร
เขาหลัง
ข้าวหลังทำไม
เออเขาหลังอะอย่าเล่นข้าวนะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมึงอย่าไปเล่นนะ
ไปเถอะมันมันจมแต่เขาเหล่งแล้ว ชะอมแล้วก็ใบแมงลักนะคะ พูดเลยถ้าเป็นข้าวสวยก็เขาเรียกว่าอะไรนะหุงเยอะๆหุงขึ้นหม้อ
ขึ้นหม้อ
นี่กูขึ้นกระติบเลย
หากระติบมันเล็ก น่ากินอ่ะ
เขาบอกว่าใครที่เป็นคนกรุงเทพอ่ะ
อืม
หรือว่าแบบไม่ใช่อีสานแท้จะกินข้าวเหนียวติดมือ
ไม่เกี่ยว
กูเป็นคนกรุงเทพเห็นไหมล่ะ
ไม่เกี่ยวอ่ะมึงหุงแฉะ
ไม่ค่อยอร่อยเลยวะ
มึงไปกินทั้งหู